โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปฟ้องพ่อดีกว่า คุณพ่อคะ น้องหยกทำน้ำเป๊ปซี่หกแล้วไม่ยอมเก็บค่ะคุณพ่อ
อย่างนั้นเหรอไหนพาพ่อไปดูสิ เฮ้ย ใช่จริงๆด้วยอ่ะ
ใบหยกดูอะไรอ่ะ ให้ดูด้วยดิ อ้าว ก็เธอไม่มีโทรศัพท์นี่ ฉันน่ะก็ต้องได้ดูคนเดียวอยู่แล้ว อ้าว แต่พ่อบอกว่าให้เราดูด้วยกันนี่ ก็ช่าง ฉันไม่ให้เธอดูหรอก เธอจะเล่นกับฉันแบบนี้ใช่ไหมใบหยก โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปฟ้องพ่อดีกว่า คุณพ่อคะ น้องหยกทำน้ำเป๊ปซี่หกแล้วไม่ยอมเก็บค่ะคุณพ่อ
อย่างนั้นเหรอไหนพาพ่อไปดูสิ เฮ้ย ใช่จริงๆด้วยอ่ะ ใบหยก
คุณพ่อคะ ใบหยกไม่กดชักโครกค่ะคุณพ่อ
เอาใบหยก ไหนดูสิ ไหนอ่ะ โอ้โห ใบหยก นี่ลูกอึแล้วไม่ลาดอย่างนั้นเหรอใบหยกฮะวันนี้นะลูกทำผิดไปแล้วสองอย่างเลยนะทั้งทำแก้วน้ำหกแล้วไม่ยอมเก็บแถมยังอึแล้วไม่ลาดอีกด้วย
หนูไม่ได้เป็นคนทำนะคะคุณพ่อ หนูว่าพี่ปิ่นน่ะเขาใส่ร้ายหนูแล้วแหละ
อย่างนั้นเหรอปิ่นมุกนี่ลูกใส่ร้ายน้องจริงไหมเนี่ย
ค่ะคุณพ่อ หนูใส่ร้ายน้องเองแหละ
ทำไมลูกถึงทำแบบนี้นะฮะใส่ร้ายคนอื่นแบบนี้ได้ยังไง
แต่ที่หนูทำแบบนี้ก็เพราะว่าน้องไม่แบ่งโทรศัพท์ให้หนูดูด้วย หนูก็เลยต้องใส่ร้ายน้องค่ะ
อ๋อพ่อใบหยกอย่างนั้นเหรอลูกใบหยกพ่อบอกแล้วไงโทรศัพท์เครื่องนี้นะซื้อให้แล้วก็ต้องใช้ด้วยกันนะลูกนะไม่ใช่จะเล่นแต่คนเดียวแบบนี้เห็นไหมเนี่ยที่พี่เขาทำแบบนี้นะพ่อหนูนะไม่รู้จักแบ่งปันให้คนอื่นเล่นด้วยนะลูก
ปิ่นมุก ฉันขอโทษนะ ต่อไปนี้ฉันจะให้เธอเล่นด้วยแล้ว
อ่ะเข้าใจกันก็ดีแล้วนะต่อไปนี้อย่าใส่ร้ายกันนะปิ่นมุกแล้วก็รู้จักแบ่งปันด้วยนะใบหยก
หนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะคุณพ่อ
ดีแล้วล่ะลูกนะ ดีแล้วล่ะลูก